เหรียญนางกวักโภคทรัพย์สองหน้าหลวงพ่อกิมชุน วัดศรีเงินเจริญสุข จังหวัดปราจีนบุรีปี 2536 ตอก2โคดเนื้อเงิน เจรจาธุรกิจให้หันด้านที่ตอกโค้ด9ออก เปิดทรัพย์รับโชค ให้หันด้านที่ตอกโค้ดนมหาเศรษฐีออก หลวงพ่อกิมชุน ได้รวบรวมเนื้อเงินโบราณ จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เงินพดด้วงสมัยกรุงศรีอยุธยา เครื่องใช้ในราชพิธีต่างๆ แผ่นยัน แผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคล แผ่นยันเกจิอาจารย์ ทั่วประเทศ และมวลสารที่หลวงพ่อกิมชุนปลุกเสกไว้นำมาหล่อหลอมแล้ว รีดจานอักขระหลายครั้ง จากนั้นนำมาสร้างเป็นเหรียญนางกวักโภคทรัพย์ เกจิอาจารย์สายปราจีนบุรี ร่วมอธิษฐานจิตครั้งใหญ่ก่อนที่จะมอบให้กับญาติโยม ตลอดทั้งศิษยานุศิษย์ทุกท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นสุดยอดเหรียญนางกวักแห่งโชคลาภ และที่พิเศษสุด คือเกจิอาจารย์สายปราจีนบุรี ในยุคนั้นตั้งใจปลุกเสกกำกับคาถาเรียกทรัพย์เสริมทรัพย์ เพิ่มบารมี ในยุคที่เศรษฐกิจไม่ดีค้าขายไม่คล่อง เกจิอาจารย์สายปราจีนบุรีได้ประจุคาถา สูตรลับ ตามตำรับหลวงพ่อกิมชุน ซึ่งท่านตั้งใจจัดสร้าง จึงได้นำตำรับตำรามหามิลลิลิตรเรียกทรัพย์ บันดาลสุขอัดพลังพุทธาคม พลังมหาเวท พลังคาถาที่ได้ร่ำเรียนมาทั้งหมด เหรียญเสกนางกวักอย่างเข้มขลังให้โดดเด่นเรื่อง เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ บันดาลโชคใช้แล้วร่ำรวยเงินทอง ทำมาค้าขายขึ้น ดุจแม่น้ำคงคาไม่ขาดสาย สมหวังดังใจผู้ชับราชนา เพราะสร้างด้วยจิตเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์เมตตา สูงสุดประสบการณ์โชคลาภไม่เป็นรองใคร นางกวักเป็นเครื่องรางของขลัง ที่นิยมในหมู่พ่อค้าแม่ค้า ด้วยนางกวักมีพุทธคุณเด่น ในด้านกวักโชคกวักลาภ กวักเงิน กวักทอง เรียกเงินเรียกทองให้ไหลมาเทมาเทมา เป็นมหาเสน่ห์ใครเห็นใครรักเมตตามหานิยมทำให้ค้าขายดี มีความเจริญรุ่งเรืองในด้านการค้าขาย คาถาบูชาเหรียญนางกวักโภคทรัพย์ ชาชาชา อาหังละนเถชเศรษฐีบูชี โตราชา ชาอาหังราชา สัพพยัคเคสัทธาภวันตุเม ปจคะใช้สำหรับเสกเป่า นางกวักให้มีฤทธานุภาพ ทางด้านค้าขาย โชคลาภ ร่ำรวย